สวัสดีครับพวกผมนะฮะตัวโตทอยนะครับ คลิปนี้มาแล้วนะฮะสำหรับคนที่ pre-order ตัวอ่าแมคโครนะฮะรุ่น Volvo นะฮะอ่า E ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะฮะ Motor Electric นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะอ่าตัวที่ออเดอร์ไว้นะฮะวันนี้วันที่สองมีนาคมนะครับ ก็ของทยอยมาแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะ test ของก่อนการจะส่งให้เลยนะครับ สินค้าที่ซื้อจากร้านโตทอยนะเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ เสียส่งซ่อมฟรีค่าแรงคิดค่าอะไรตามจริงนะครับ นี่ก็เป็นใบรับประกันของเขานะครับ ดับเบิล E รุ่น E ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม นี่นะฮะ โอเค ซื้อสินค้าจากตัวทอยนะเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ เสียส่งซ่อมฟรีค่าแรงคิดค่าอะไรตามจริงนะฮะอ่าคนที่สั่งไว้เดือนกุมภานะฮะตอนนี้ของมาแล้วนะครับจำนวนสองคัน อ่าเดี๋ยวก็ทยอยส่งวันนี้เลยนะครับสำหรับตัว วอลโวนะครับ E ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นี่ แกะกล่องนะครับ ก็ตรงรุ่นนะมาสองคันนี่นะ สองคันโอเคส่วนคันนี้โอเคนะฮะมาดูกันก่อนนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับตรงนี้อันแรกนะที่ให้มาเนี่ย อ่าเป็นที่จับโทรศัพท์นะฮะเสียบกับตัวรีโมทคอนโทรลนะไว้สำหรับกรณีที่ลูกค้าอยากจะถ่ายคลิปตัวรถตัวเองนะเสียบแบบนี้แล้วก็จับโทรศัพท์แล้วก็เล่นบันทึกได้เลยนะฮะสายชาร์จแบตเตอรี่สายชาร์จรีโมทสีขาวนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นแบตเตอรี่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะฮะ สามพัน มิลลิแอมป์ อ่าลิเธียม Li-Ion นะครับ คู่มือจะอยู่นี่ มีคู่มือมาให้นะครับ โอเคตัวรถหนึ่งสองสาม ตัวรถหนักนะครับหนักสิบกิโล โอ เคโอ้ยหนัก เวลาจะเล่นนะครับก็เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดรีโมทก่อนนะกดคู่กัน ลักษณะนี้เอาสวิตช์ขึ้นหมดนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้ วานหาสายนิดนึง หาสายแบตเตอรี่จะอยู่นี่ นะเราเสียบแบตเตอรี่ไปแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เสียบ แบบนี้ปึ๊บ ปิดให้เรียบร้อย อ่าแล้วก็สวิตช์ของเขาจะอยู่ฝั่งนี้ เปิดฝาฝั่งนี้นะฮะจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ on สวิตช์ก็ใช้งานได้เลย อ่าเดี๋ยวเรามา test ก่อนการใช้งานกันนะครับ อ่า นี่ เดินหน้าถอยหลัง อ่าพับแขน limit ตัดอ่าเรียบร้อย พับแขนสุด limit ตัด อ่าเรียบร้อยจอดรอรอ บึ้งอ่าลักษณะนี้บุ้งกีทำงานหน่อย นี่ เหมือนหุ่นยนต์เลยนะนี่ครับหมุนเอว อ่าโอเคสำหรับตัวนี้ครับตัวเนี้ยเดี๋ยวอ่าของลูกค้านะฮะก็จะแก้นะฮะในเรื่องของตัวชุดเฟืองเอวนะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าเดิมๆของตัว อี ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับมันจะสั่นลักษณะนี้เนี่ยจะมีการสั่นนะครับ ถ้าเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะฮะเป็นสักครึ่งปีหรือสักปีหนึ่งอ่ะอาการสั่นมันก็จะเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าของพี่คนนี้ก็จะมีการแก้ก็คือใส่แผ่นลูกปืนนะครับรองเอวอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาไว้แก้ไปเลยก็คือใส่ไปเลยนะครับเดิมๆของโรงงานมันจะเป็นลักษณะนี้จะถามว่ามันจะมีผลต่อการเล่นไหมก็ไม่ไม่เยอะนะครับแต่ว่ากรณีที่ว่าเล่นไปสักพักหนึ่งนะเกิดการคลอนก็สามารถที่จะเอามาใส่นะคะลูกปืนรองเอวได้อีกทีหนึ่งนะครับ ของพี่คนนี้ก็แก้ตั้งแต่แรกมาเลยนะฮะจะได้เล่นนานๆนะครับ นี่ฮะ เล่นแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือแมคโคร Volvo อี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะต้องบอกว่าเป็นตัวแมคโคร Volvo ที่ดีที่สุดนะฮะระบบ servo ที่ดีที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้ ฝั่งคน นี้นะฮะก็สามารถเปิดได้นะครับสามารถใส่หุ่นคนนะครับมี interior ภายในให้เรียบร้อยนะครับ อ่า option ที่เพิ่มเติมที่จะแต่งเพิ่มเติมนะฮะตัวนี้ก็ใส่ฟงไฟใส่ไฟได้นะฮะใส่ฟงใส่ราวไฟ นะฮะทำได้หมดนะครับ โอเค นะก็ใช้งานได้ปกตินะเปิดไฟสวิตช์นี้นะฮะ สวิตช์ตัว L เนี่ย นะครับในการเปิดไฟ วันเดือนนี้ก็ส่งสองคันนะฮะสำหรับคนที่ pre-order มาเดือนกุมภาพันธ์นะของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ครับขอบคุณครับ